สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อก พัทยานะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ สถานที่เลี้ยงน้องนะคะ เนี่ยค่ะคือพ่อแม่พันธุ์นะคะ เราจะเลี้ยงปล่อยแบบนี้เลยนะคะ จะเข้ากรงบ้างนะคะ เวลาที่เขานอนนะคะ เราจะให้อิสระเขาค่ะ แบ่งโซนให้เขาชัดเจนค่ะ มีห้องน้ำให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบว่าอยู่ตามอัธยาศัยค่ะ ลูกหมาจะอยู่ในกรงนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงเวลาที่คุณแม่มาให้นมนะคะ คอกนี้ให้น้องหมาลูกหมาได้วิ่งเล่นนะคะแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เขาอยู่ด้วยกันเพราะเขาชอบกันนะคะ สองตัวนี้ และเนี่ยค่ะก็จะแยกกันนะคะ แบบนี้ค่ะเราแบ่งโซนให้ชัดเจนนะคะ ห้องน้ำให้น้องนะคะ น้องจะเข้ากรงเองเลยนะคะ บางครั้ง เพราะว่าเราไม่ได้ขังน้องตลอดเวลาค่ะ เราจะปล่อยอิสระน้องมากๆเลยนะคะ น้องจะเดินเข้ากรงเองเลยนะคะ แบบนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ นั่งนอนเล่นตามอัธยาศัยเลยนะคะ น้องเขาจะไม่เห่ากันนะคะ เพราะว่าเขาชินนะคะ เราจะสอนให้เขาชินกันนะคะ ทั้งลูกหมาด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำน้องนะคะ ขับถ่ายอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย น้องก็จะขับถ่ายเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งให้เขานะคะ สอนเขาบ้างอะไรบ้าง อาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อให้เป็นระเบียบค่ะ ตรงนี้เป็นยากันยุงกันแมลงนะคะ กันยุงให้น้องค่ะ เนี่ยน้องก็จะไม่กัดไม่แทะเพราะเราสอนเขานะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่แบบตามอัธยาศัยเขาเลยแบบนี้เลยนะคะ สถานที่เลี้ยงน้องเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ อากาศก็คือโปร่งโล่งค่ะ ตรงนี้ที่น้องต้องมากินน้ำตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเขาจะไปทักทายน้องๆนะคะ ลูกเขาอาจจะมีบ้างค่ะ เยี่ยวเรี่ยราดเพราะเป็นตัวผู้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะแบ่งโซนให้น้องแบบนี้เลยนะคะ น้องจะอยู่แบบสบายๆตามอัธยาศัยค่ะ ลูกสุนัขก็จะอยู่ในกรงบ้างในบางครั้งนะคะ เวลาน้องวิ่งเล่นเราก็เอามาที่คอกให้น้องวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ แบบนี้เลย เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยากค่ะ น้องเฟรนช์ก็คือน้องไม่ค่อยเห่านะคะ น้องมีนิสัยที่ไม่ค่อยเห่าค่ะ ชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ นี่คือเลี้ยงในบ้านนะคะ จัดโซนให้น้องในบ้านเนี่ยคอกน้องที่น้องหมาลูกสุนัขมาวิ่งเล่นเนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ที่เราปล่อยน้องวิ่งเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ให้น้องได้ออกกำลังกาย วางข้าววางอาหารให้น้องค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศถ่ายเทนะคะ มีประตูด้านหน้าด้านหลังค่ะ พัดลมเปิดบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องนอนห้องแอร์นะคะ เพราะเราฝึกเขา แต่ที่ห้องอากาศจะต้องแบบว่าเย็นเนี่ยค่ะ มีพัดลม มีหลังคาเมทัลชีทนะคะ เป็นบุฉนวนกันความร้อน น้องก็จะไม่ร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ น้องลูกหมาก็จะเล่นกันแบบนี้เลย มีของเล่นให้เขากัดเล่นบ้างเป็นบางครั้ง เพราะฟันกำลังขึ้นค่ะ เขาจะคันฟันมากค่ะ พ่อแม่หมาก็จะมีบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เดินไปเดินมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเราก็ไปทักทายนะคะ ทักทายน้องๆค่ะ น้องจะวิ่งเล่นอารมณ์ดีแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าเราฝึกเขาก็จะเป็นระเบียบนะคะ คุณแม่ก็จะล้างพื้นนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ และฆ่าเชื้อค่ะ เราล้างพื้นเราต้องเอาน้องหมาเข้ากรงให้หมดนะคะ เพราะว่ากลัวกันที่ว่าน้องหมาจะไปเลียพื้นนะคะ เพราะเราจะลงฆ่าเชื้อใช้เดตตอนค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นค่ะ สะอาดฆ่าเชื้อ น้องหมาเองจะเป็นที่น้องหมาที่อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาเนี่ยค่ะ เขาจะแบบว่าไม่ได้ไปขังเขามากนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยแบบอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะคะ กรงมีไว้ให้น้องนอนเพื่อที่จะเป็นระเบียบ แค่นั้นค่ะ เวลากลางคืน เวลาตกเย็นมาน้องเดินเข้ากรงเองเลยด้วยด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าน้องรู้ว่าถึงเวลาตอนเย็นก็เข้ากรงนอนแล้ว แค่นั้นค่ะ เลี้ยงน้องเฟนนี่เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ ตามนี้เลย แล้วทางฟาร์มเรานะคะจะอาบน้ำน้ำน้องหมาเนี่ยค่ะประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ เราไม่ได้อาบทั้งหมดเลยนะคะ ในครั้งเดียวนะคะ เราจะทยอยอาบนะคะ วันนี้ตัวนี้วันนี้ตัวนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เวียนกันไปนะคะ โดยเฉลี่ยก็คืออาทิตย์ละครั้งค่ะที่อาบน้ำให้น้องนะคะ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องหมาพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกโดยตรงเลยนะคะ สำหรับพ่อแม่มือใหม่สามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาถึงเวลาเล่นนะคะ เราจะพาเด็กๆมาวิ่งออกกำลังกายในคอกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ให้น้องจะได้ออกกำลังกายแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วพอวิ่งเสร็จก็คือต้องเข้ากรงเข้าคอกกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พ่อแม่พันธุ์ก็จะอยู่ในกรงกรงใครกรงมันแบบนี้เลยนะคะ น้องหมาก็จะอยู่ในคอกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นระเบียบและก็สอนน้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นอนแล้วนะคะ